กว่าคือว่าแหละ
แม่ว่าคันเจ้าได้เงินได้หยังให้เถอะแม่จะเอาเงินนำเจ้าไว้เทื่อละเช้าพันก็ตามสามสิบพันก็ตามพอได้เล็กแต่ละเส้น
อืม อือๆๆๆ
แปดเส้นหนึ่ง
อืม
หันหน้าเว้ากับนางโม่และให้มัน
อือๆ
ให้พอมาเฮ็ดให้
อือๆ
เพราะว่าอันนี้อันโตอันดินบอกอันนั้นน่ะจังว่าพอจะจะขายอันกับอันนางโมเมื่อวานนี่ดินบอกบักหลายๆอยู่ล่างอันนั้น
อือๆๆ อืม
ว่าผู้ เอฟ ซี เขาเจ้าบอกให้นางอันนั้นไปขอเอา นางนั้นน่ะให้เข้าเบิดเพราะว่าจะเรือนครัวให้ก่อเรือนครัวให้
โอ
ตอนอาบน้ำหันนะมัน้เปื้อน
อันน่ะ
เออ
แล้วพอหะ
ละ
คือบ่เก็บไว้ซั้นน่ะ
เอาจังว่าแต่ว่านางโมเพราะว่าญาติ เอฟ ซี ให้เลยเอาให้เขา
โอ
ดินบกตั้งเป็น้ร้อย
ให้มานอนนำเด้อเพิ่นไปเก็บแม่ละว่าหยุดบ่ต้องไป
อืม
พาลูกจะมาเฮือนเลยหันอีกมันบ่สำบายแล้วบ่ให้เมื่อที่บ่ให้อยู่พุ่นบ่ให้ไป
อืม
กลับมาคืนอีกเอาเมื่ออีกพอว่าอ้าวมันเมื่อนำข่อยกินข้าวปั้นโถไปสั่งกับหมด
อื
วานนี่แม่มันจำก้อน
มมันสิไปอยู่เด็กน้อยเนาะกินแต่
อ่า
โอ้บ่จบบ่จบเจ้าอันนี้
เราสิลักนี่
เนาะอิหยังกินหยังอันนี้
อยู่หมวย
อะกุ้ยไม่ซังอันนี้ อันนี้บ่กินกับหม่วงมันหยังอันนี้คือเขียวเลย
แม่นแจ่ว
มักพริกดิบเอาพริกเอากกอันดิ
คิ้วคักอะดีอันนี้เนาะ
แตงแต่
อื
โอ้โห
ม สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เดินทางมาหาแม่สาวโมเนาะก็คือแม่เลี้ยงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาว่าที่เพิ่นเลี้ยงลูกกกของสาวโมอยู่นำหั้นแหละเนาะอ่ามื้อนี้ก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อีหลูสงสารทางน้องอ่าฮัสลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าให้ทางสนวนซื้อสิ่งซื้อของมาตอนมาพักทางเพิ่นน้ำแน่เนาะโดยอ่าทางใดก็พุ่นละพี่น้องเอ้ยทางสนวนก็บ่ฮู้ว่าสิได้เพาะเพิ่นบ่หรือว่าแนวใดเนาะเข้ามาเฮือนซานเพิ่นก็เงียบสงัดเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาจสิไปอยู่ทางดุมเนาะเฮือนอ่าลูกชายของผัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าไปดูแลหรือว่าไปอ่ารักษาเฮือนหลังนั้นเนาะ เพิ่นอาจสิอยู่พุ่นพ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะจังไรทางสนกะสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะโดยพี่พี่น้องเนาะนี่เนี่ยอ่ะจังไดให้น้องกวักเพิ่นทานนี่เด้อล่ะเด้อ <laughs> เมื่อยบ่ จนหน้าเลยน้องกวักก็ได้ <laughs> หน้าเหี่ยวแก้มใหม่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายฮะนั่งท่านี่เด้อบ่ย้านบ่ เออเอาไปหาทำให้เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย <sighs> ตู้เอ้ย ตู้ นี่สมออยู่เลยพี่น้องเนาะ จักเราอยู่ทางใด ฮัลโหล ใครอยู่เฮือนเนาะ เนี่ยไปพี่น้องเนาะ อยู่เฮือนอยู่ว่า ทางนี้ก็เข้าไปได้เนาะถ้าสนองก็เลยผ่านมาซ้ายนี้พี่น้องเอ้ย ปกติก็คือสิไปหอมนี่แหละ อยู่เฮือนอยู่บ่ โจ้ อืม เดี๋ยวพี่พ่อเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ย ฮัลโหลอยู่เฮือนบ่ โต สมออีพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่ว่า ไม่อยู่ทางไหนบัด ตัวเอ้ย
แม่เฒ่ามันบ่อยู่แหละ
อ้าวน้องเมย์
เดินสบายดี
โอ้มาอยู่พี่บ่บัดนี่
บ่ มาแต่สูบรถน้ำ
เอ้าเราไปใช่ไหมเฒ่าเจ้านะ
แม่เฒ่าเพิ่นไปเทเสา
อืมเทเสาหยังน่ะเสาเฮือนเจ้าบ่
แม่นเสาเฮาสิย่อทางน้ำขึ้น
อืม
เพิ่นหากออกไป
เออฮัสดีก็ไปพุ่น
โดยไปหมดเลย
เอา
พอดีกำลังว่าสิออกไป
กำลังสิออกไป
โดยนึกว่าเพิ่นอยู่เรือนเพิ่นออกมาเพิ่นบ่เห็น
เอา โอ้เจ้ามาแต่สู่รถน้ำ
โดย
บัดนี้มาหาเราอยู่เฮือนบัดผิดพลาดเราออกไปพุ่น
แม่น
อื
พอดีเราโทรมา
ม หืม
ว่าพอดีเราโทรมาว่าหากลับมาฮอดโพนสิมนี้
อืม อยู่เฮือนเจ้าพุ่นเนาะ
โดย
เฮ็ดจังไรซะล่ะแล้วก็สิลุยไปพุ่นบ่
อ๋อจะมีเวียกกับเราบ่
แม่น
เราอยู่โพนสิมพู้นแหละ
อยู่กับเรา หรือว่าให้เจ้าให้เจ้าไปให้เราบ่
หาเราอยู่โพนสิมก็ได้
เออ อยู่เฮือนเจ้าเนาะ
โดย
อืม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  กำลังสิออกติ
แม่น
ไผสิอยู่เฮือน
บ่มีไผ
คือรู้จักเจาะไปฮะ
จั่งซั้น รู้จักหั้น
อ้าวรู้จักเจ้าซะบ่
แม่น
โอ้เนาะเอ้ยก็ลืมสีมัน
ไปแหละ
สีหัวเป็ด
แม่น
ไปซะไปออกทางพุ่นแล้วเนาะ
โดย
อ่าๆไป พี่น้องเอ้ย ทำให้เฒ่าเราไปอยู่เนาะบุกมา อ่าฮอดเฮือนเพิ่นแต่ว่าเราบ่อยู่ไปเวียก อืม พี่น้องเอ้ยตามมา อ่าอยู่เฮือนน้องเมย์เนาะไปละเข้าห่มน้องก๊อก อ่างานนี้มีแต่ตามกับตามให้พี่น้องเอ้ยเบิดมื้อมันนี้เนาะ อ่า ไปหาน้องลินดาก็ตาม มาหา ทางเมย์ของสามโมก็ตามมาพี่ อืม อืมทุจ้าโอ้หันหาวแท้นี่ ผู้ถ้าไม่เท่าพอเท่าเฮ็ดหยังอันนี้
โอ้ย
เอาสบายด
เออีสำบายด
โอี้เนาะบ่อยู่ซื่อๆอันนี้
โอ้ยเช้าวัน
คือหาเวียกหางานใส่ตัวเองแท้นี่
เช้าหันน้ำฮักหัน
โอ้ของน้องเมย์บ่
งานนำครับ
แม่น
อื
คงว่า
ม
เขาบริห้องหันนะมีแต่นั้นตั้งสดินแหละพวกกิน
คือเสาใหญ่อยู่บ่
แม่
ง่ายอยู่ตีนมันน่ะ
โอ้ตีนมันกินกัดกัดเงา
แม่
แม่น
อืมพอเฒ่าเราก็เก่งเนาะ
เคได้ท่องเช่าเหรอนะ
เทได้ช่องเช่าแล้ว
ลม อืม
เราก็แกะแบบอะไรอย่างเงี้ยใส่แต่ช่องเช่านี่อีก
โอ้สำสร้างหนึ่งได้นี่เนาะ
เฮ็ดไปแล้ว
บ่เก่งถ้าบ่ นั่นก็บ่เป็นเสาใด
โอ
ดอมมันนี่ก็ได้
้ยแม่นแหละ
ก็ยากพอสมควรอยู่
โดย
โอ้ป้านางเอกนางแบบก็อยู่นี่อันนี้
อืม
เยียงทั้งพรทั้งหยังบาดมือเสียงเพลงก็พรบาด โมเอ้ยโมเนย
ไอ้เรื่องใจจังว่า
โอ้ฮัสลีก็อยู่พี่
โดยในลูกนบเพิ่นในลูกทุกย่านะกว่าทุกย่าแม่
โอเคไหม
ปั้นในกว่าซอยนี่เบิ่งจักสองเส้นเส้นสองเส้นผู้ดีเนาะ
จอยคำ จอยคำ
โอ้ปั่นดีกว่าเส้นหนึ่ง <laughs> เบิ่งเซย อืม ต้องเทเทอันน่ะเทพื้นอีกแล้วเนาะ
บอกไว้ที
บ่ได้บ่ได้เทใช่ไหมให้แม่เข้ามาเบิ่ง
เอาแล้วเฮ็ดแบบใดเด้ อื
นี่ อัน
ม
เพิ่นว่าของพ่อใหญ่เพิ่นนั่นน่ะเด้
โดย
เพิ่นเทตัวนี้นะ
โอ้
อืม
พ่อใหญ่เพิ่นเทแต่เช้าพ่อใหญ่นี่
เออๆๆๆ
อันนี้เด้ให้ได้ว่ามันหักนะ และมันหักและการ บ่ติดกาวกะมันเริ่มเฮ้ยละ หักเลยแป๊บนะ
อืมฉันบ่โอ
อันนี้ แม่น
้
และน้ำก็บ่ได้บัดนี้ใช้บ่ได้
อาๆ โอ้เสาคือใหญ่คักอะลีนี่
จังว่าเฮ็ดมาตรฐาน
ปาโต
มาเทเมื่อวานนี้
ซ้ำสร้างพู้นแหล้วเนาะหรือว่าเคยเฮ็ดมาก่อนบ่
เฮ็ดไปนั่นแหละประตูประตะแล้วก็เคยเฮ็ดอยู่
บ่ว่า
เฮ็ดไปนั่นแหละแล้วเคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดไปนั่นแหละ
บ่ อืมถ้าเคยเฮ็ดได้มันจะงามปานนี้
แม่น
แค่แบบออกมาคือเสาโลดนี่ บ่เคยเฮ็ดบ่งามปานนี้นะ
แม่น
เอ้ย
อันนั้นแหละมันปวกกินนั่นคิดอันนั้นตรงมันคงว่าบ่ได้ตั้งห้องพื้นน่ะนะ
เออ ได้เฮ็ดแนวใดก็เอาไม้ใส่บ่บัดนี้หัวมันนี่
แม่น
โอ
สิเอาไม้ใส่ไว้สิเอาเหล็กก็อย่ามันยากแม่เพิ่นว่าเอาไม้ใส่แล้วก็เอาเหล็กทบเลย
้ อืมอืมอืม
หั้นนะ
โอ้
เหล็กทบเลยแล้วก็บางทีก็เพิ่นว่าสิเฮ็ดเถิบมุงมุงบ่อน
โอ้หลังคาเจ้ยท้ายเจ้ยครัวเนาะ
แม่น แม่น บ่ให้แดดถึกยาม
เออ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 
แป้งดอก
โอ้ ก็นึกว่าสิเทแบบบาเฟียงเป็นอันนั้นเลยเอออย่ามันยากเนาะ
โอ้ยากแต่ว่านะ
เออเออหาไม้หาโต๊ะคือว่าเนี่ย
แม่นยากหลาย
โอ้ยของน้อยๆก็กลายเป็นของยากเด้
โอ้ยแม่นแล้ว
เออ เห็นว่าสิง่ายมันก็บ่ง่ายดอกอิหยังก็ได้
แม่น
ยากเบิด แต่อยู่กับความพยายามของเรา
แม่น
อืม แต่แต่ประตูเราเป็นเนาะ เราบ่ได้หาสร้าง โอ้ยมนเอ้ย อ่า
ไปนอนน้ำอันนอนน้ำแม่เฒ่าเด้มื้อน่ะฮะ
บ่
อ่า
บ่ว่าหยังอะนะเบิ่งแต่โทรศัพท์อะนะ
อ่า
โอ้
เขาก็เบิ่งนี่แหละเนี่ย
บ่
แม่นเขาก็เบิ่งนี่
อิหยังฮะอันนี้ขี้ถังหยังอันนี้
เออกระทั่งอัน
ขี้พุ่นบ่
เพิ่น
อืมอืมอืม มาเฮ็ดจักมื้อแล้วสะอยู่นี่
เขาก็มาวานนี่ก็มื้อนี้
อืม
มาวานนี่ก็มามัด
เฮือนแตงโม ใช้เฮือนแตงโม สิใช้ใช้ อิหยังเกาะเพิ่นเว้าอิหยังเกาะ แตงโมบ่โอ้ย <laughs> โอ้น้ำหันนะแม่นวลเห็นแล้วลูกเห็นแล้ว โอ้ยอยู่พุ่นก็มี โอ้ แตงโมเพิ่นว่า บอกแตงโมมาพี่มาพี่ฮะเพิ่นลึงเด้อหั่นเนาะอ่า มน มาอยู่นำตู้ม่วนบ่ ฮะ ฮะ
นอนคุณบ่ได้ให้ได้ห้องนะ
เออ
ไปนอน
มาอยู่น้ำเอื้อยเด้อบัดนี้น่ะ
ที่ที่บ่ให้เว้า
เยอะกันเนาะ เออ
ตกมือมอแล้วขอยากเอ้ยยังกินบ่ได้กินถอกทิ่มซะดีกว่า
เออ โอ้
ใจเพิ่นนี่
แม่เฮ็ดกินหยังปอกแปกปอกแปกอยู่
ยะ
อืม อืมเฮาตอกเลยตะปูที่ที่เนาะ
แม่น
แม่น
บ่ตอกที่เลยมันมันงะแล้วมันแตก
อืม
แป้นกับแป้นบ่งามเลยแค่ที่นอนเลย
นี่แหละ จุดที่ว่าคนลาวเป็นหยังคือว่าชื่อเสาโลดเนาะ มักง่าย <laughs> อ่ามันทันสมัย
มันทันสมัย ได้ใจเฮามันบ่ซักช้า
อ่าบ่ซักษาเสียเวลาตัวนะ
เมื่อกี้มันตก
ฮะ
ที่มันอีมุนนะมันตกมัน
โอ้มนต์ตกตาราง อืมอืมอืม นำหาเจ้าอยู่พูนอยู่เฮือนบ่ห้องแบบนี้เด้อเห็นทางน้องเมย์เพิ่นออกมาเอ้าแม่เฒ่าบ่ได้อยู่บ่แม่เฒ่าเราไปแล้วเพิ่นว่าเฮามาก็บ่เห็นเลาเพิ่นว่า
โดย เออ
เจ้าไปหาเราอยู่เฮือนนั่นเฮาเด้อเพิ่นว่าก็ได้มานำมาพี่บัด
มาแกะแบบนี่แหละก็จะมาใส่เสาให้เพิ่นอีกก็
อืม อืมอือๆๆ
มันสิเฮ็ดให้นางหมูอีกนี่นางหมูก็
อือๆๆ
เราก็
นางโมก็เช่าห้านฮะไว้ได้ห้านแท่งน้ำนี่ฮะ
หานหักแล้ว
ฮะ
เห็นบ่
ฮ้านหยังก็
ห้านผู้อ่อนแท่งแท่งน้ำก็ได้เห็นบ่
เออหันแท่งน้ำบนหุ่นครัว
โอ
ว่าโคเด้
้
เบิ่งเบิ่ง
มานักปลวกกินน่ะนะ
เออปวกกินไม้
ปลวกกินไม่แล้วมันเลยเตยลง
อย่างนั้นก็เทเทพอดีนั่นก็ก่อบล็อกขึ้นแล้วก็เทหน้ามันเนาะ
แม่น
เอายังใครกลัวคือว่าแหละ
แม่ว่าคันเจ้าได้เงินได้ยังให้เถอะแม่จะเอาเงินนำเจ้าไว้เธอละเช้าพันก็ตามสามสิบพันก็ตามพอได้เล็กแต่ละเซน
อืม อือๆๆๆ
แปดเซนหนึ่ง
อืม
อันน่าเว้ากับนางโม่และให้มัน
อือๆ
ให้พอมาเฮ็ดให้
เพราะว่าอันนี้อันโตอันดินบอกอันน่ะจังว่าพอจะจักหายอันกับอันนางโมเมื่อวานนี่ดินบอกบักหลายๆอยู่ล่างนะฮะ
อือๆ อือๆๆ อืม
ว่าผู้ เอฟ ซี เขาเจ้าบอกให้นางอันนั้นไปขอเอานางนั้นน่ะให้เข้าเบิดเพราะว่าจะเฮ็ดครัวให้ก่อเฮือนครัวให้
โอ
บ่น้ำน้ำหันนะมั้นเปื้อน
หั่นน่ะ
เออ
แล้วพอหะ
ละ
คือบ่เก็บไว้ซั้นน่ะ
เอาจังว่าแต่ว่านางโมเพราะว่าญาติ เอฟ ซี ให้เลยเอาให้เขา
โอ
ดินมกตั้งเป็น้ร้อยพุ่นน่ะ
ให้ไผแหละ
ให้นางอันนี้นี่แล้วนางอิหยังเกาะ
นางคน
โอ้ให้เอื้อยเลา
เออให้เอื้อยหั่นน่ะ
อื ม
ที่ว่าให้ไปสร้างพละของตัวเองเอฟ
บ้านและ
ซี บอกกะยาพละของตัวเองแล้วขอ้
โอ บ่แม่นเราซื้อเอาบ่
เออ บ่ได้ซื้อนะเอาละล่ะนี่นะ
โอ้
ไอ้เดี๋ยวก็ขึ้นครัวให้แล้วหั่นน่ะบัดนี้
บ้านนี้ยังนี่ยังแห่ยังแห่กับ
อืมๆ
แห่กับสายก็มีไล่แล้วหั่นน่ะบัดนี้
ทราย เพิ่นจะได้เทพื้นบัดนี้
ทางหน้าสิมาคันว่ามีคนมาขอนี่บ่ให้เด็ดขาดเพราะว่า
โอ้ทรายเราก็หลายแห่เราก็หลายเราน่ะ
แห่เออไล่
เอ้าเป็นหลุด
เออ
ยังจะได้เทพื้นอีกก่อนจะเทอีกจักสิบเซนเพราะว่าเฮือนครัวละมันมันตัวห้องนั่นน่ะมันมันต่ำมันมันมันเพียงกันกับเฮือนใหญ่น่ะบัดอาบน้ำมันน้ำ
อืม
เอ้ยน้ำมากัน
ไหลเข้ามาพี่เบิด
อือๆๆ
เราจะยกขึ้นให้เราจักสิบเซนหั่นนะ
อ
บ่
เออแต่ว่า
ืม
น้ำบ่ไล่คืนนั่น
แห่สายบ่ให้ไผเด็ดขาดแห่สายน่ะอีซี่เว้าก็อย่า
อืมๆ แม่นแล้วเสียดายเสียดายมัน
เออจะ
ถ้ามีทางเฮ็ดก็เฮ็ดไปโลดอืม
แม่น ว่าสิเทพื้นเฮ็ดเฮือนครัวหั่นหั่นน่ะจะได้ซื้อดินบล็อกมาให้เพิ่นนี่เดี๋ยวนี้จักร้อยปลายกว่าก้อนนี่
อืม อือๆๆๆ
อันน่ะพอก็จะได้เสียเงินอีกแล้วจากห้าหกแสนเจ็ดแสนน่ะหรือเป็นล้านก็มาจักแล้ว
ไปเห็นเมื่อวาน
โอ้
แต่ว่าจะขายอยู่แต่ว่า เอฟ ซี เว้าว่าซะเดี๋ยวเว้าก็
เออก็ก้อนหนึ่งก็ประมาณสามพันห้าบ่
สี่พันอันห้าพันห้า
สี่พัน
ขึ้นแล้วได้
พันแล้ว
เอาห้าพันได้อยู่
ห้าพัน
ห้าพัน
สวรรค์นี่โอ
แม่น
แล้วพอไปซื้อแล้ว
้แพงแล้วซะเนาะ
ห้าพันแพงแล้ว
เออๆๆๆ
คันเราไปเอาเองหันสี่พันแปด
โอ
คันเขาเจ้ามาส่งให้ละห้าพันก้อนหนึ่งห้าพัน
้ อื มแพงแล้วซะ
แพงแล้วขึ้นแล้ว
เออๆๆๆ
พ่อซื้อตลอดนะดินดินดินบล็อกนั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าโอ้เสียดายแต่ว่านานจักแนวใดนะ เอฟ ซี บอกก็ย้าแหละมันเป็นภาระของตัวเองแล้วก็ขอแล้วก็บอกแล้วจะเฮ็ดครัวก็บอกแหละตัวว่าไปร้านให้เข้าตลอดจังว่า
อืม อืม เออๆๆ เอาเบิ่งเฮาสิออกทางนอกก่อนบัดนี้มาหาแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้อยู่ลูก
อืม มนเอ้ยมาเด้อมาพี่เด้อ มาเด้อมาเด้อ
เห็นแม่แล้วแอบ
อืม
มา
เอานั่งดูอยู่อยู่ดีๆงามๆ
นั่งดูดีๆนั่งงามๆเพิ่นสิถ่ายรูป
ใส่เอาน้องมา น้องมนมาใส่มนเด้
นั่งไว้แม่นนสิถ่ายรูปมาพี่มน
กอดกันเบิ่งอยู่ไผสูงไผต่ำนี่
นั่งลงมนนั่งนี่ล่ะมามาให้น้องถ่ายรูป
เฮ้ยกอดกันเบิ่งดูนี่
มานั่งทางนี้ล่ะจ้ะ
เออ
มานั่งทางนี้จ้ะ นั่งเองเอ้ย
เอ้ยคือกันอยู่บ่เฮ้ยอันนี้ โอ้แม่แบบคนละแบบมานี่ <laughs> เออ อ่าน้องอีหล่าเอ้ยนำหาเจ้าอยู่พุ่นบ่มีก็ลุยมาพี่อีกมื้อนี้จักมันเป็นหยังมื้อนี้ตามหาคนหนึ่งก็หอบซ้ายหอบขวา <laughs> มารอบสองแม่ตุ
สั่นบ่
นี่ก็หอบซ้ายหอบขวาคือกันอยากเป็นสายเดียวกันเลยมื้อนี้โว้ยว่ะ
ลงเงินผิดบ่
<laughs> ว่องว่องว่องอยู่ก็บ่เห็นโว้ยมิดจัดแล้วว่ะนี่ว่ะ อืม
มาอันนี้มาแกะแบบหานวลแล้วมาเทนี่ว่า
อืมอืม
แล้วมาก้อยอันให้นางเมนางไม้เพิ่นมาก้อยปูนนี่แหละยืนนะพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเป็นผู้เทื
อ มอืมผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาบ่
นะ เออเพิ่นให้เฮ็ดให้เพิ่นว่าเสาอันห้านน้ำหักเพิ่นเออเฮ็ดื
อ มอืมเอาดีแล้วดีใจนำน้องเพิ่นเนาะ
เฮ็ดเฮือนว่าบ่มีน้ำใช้ นะเออ
มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเข้ามา
แล้วเพิ่นว่าเฮ็ดเด้ออัน เฮ็ดเด้อลูกเอ้ยว่าหั้นนะคันมันลงดินแตกเลยแล้วว่าหั้นนะ
เออ เออๆๆ
แล้ว จังว่าเพิ่นไปบอกแม่บอกพ่อเฒ่าพ่อเอ้ยไปเฮ็ดให้เฮาหน่อยกว่าว่าหั้นนะ ห้านน้ำเสาห้านมันหักแล้วมันว่าหั้นนะ
นะหัว
เออ
ยังอะนะน้องคอยังอะนะ คออยู่เบิ่งโทรศัพท์เออเนาะ เอ้ยเอ้ยฮัดกะหัวได้น้องเปิดบ่เป็นเก่งเนาะเจ้าเนาะ เปิดโทรศัพท์ก็เก่ง เป็นเนาะ เบิ่งหยังแหละ ฮะ เบิ่งการ์ตูนบ่ เบิ่งหยังซะ เอ้ยบ่ดื้ออยู่นี่
มันไกลกันเนาะ
อ่าใกล้กัน
ไกลกันอีกคนละนั่นคนละแผนก
คนละแผนกอันนั้นคือแม่อันนี้ไปผู้เดียว คือพ่อไปจัก
แม่นพอพอนั่นนี่แหละพอมัน
อืมอืม
เนื้อหนังคือมัดหมด
อืม
ผิวหน้าคือหมด
คือไปกระดูกพ่อพ่อไปอยู่นำเนาะ หน้าตา
ไปยังกะ แบบเดียวเลยอันนี้หันอันนี้หัน แม่น
อืมเอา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 ห้องยังบัดนี้แม่บ่ได้ไปใช่บ่แม่บัดนี้
ไปไหนได้
หึ
มันก็ หมดอันนี้เด้
โอ้เบิดน้ำมันโลด
นี่
ก็ได้อยู่บัดนี้ ไปรับจ้างเขาก็ห้าสิบพันเติมน้ำมันโลดเบิดโอ้ยสมุเอ้ย ทางที่ดีอย่าซะดีกว่า
นั่นแหละ
<laughs> เนาะหัดเนาะอ่า
ก็ว่าแม่ว่า เจ้าหันเฮ็ดหันนี่เจ้าดุเถอะ จะได้เงินทุนเถอะ
อืม
ค้าขายหยังก็ตามให้เจ้าไปซื้อมันซื้อนี่เถอะแม่จะเฮ็ดให้เจ้าไปขายคือเก่าอันซื้อกกก็ได้ปลายก็กินเขาว่า
อืมอืม
และเฮ็ดโฮมไว้พอได้เจ้าว่าได้ส่ำใดแหละซื้อเหล็กเส้นหนึ่งสองเส้นก็โฮมไว้เขาว่านะ
อืมหาวิธีให้เพิ่น
แม่เฒ่าว่าแนวนี้
อืม
ลูกเอ้ยดีกว่าจะไปหากินจำวันเดี๋ยวนี้หันมื้อนั้นมื้อนั้นแม่เมื่อมามื้อมื้อซืนนี่
อืม
บ่ได้กินข้าวมื้อ ผู้เฒ่าคนผู้เฒ่าเฒ่าเขา
อืมอืมอืมอย่าห้องลูกอย่าห้อง
ไปหาผู้นี้ก็ให้วอนวอนคอยประมาณนี้
อืม
พอไปอีตัวนี้บ่เอิ้นบ่หยังบ่หาขาน หมู่กินข้าวแล้วบ่ บ่ยังกินอีมอนกินแล้วบ่ยังมันว่าบ่ได้กินแต่เช้านี่เอาแต่น้ำให้มันกิน
โอ้ย
แหละ พอเฒ่าอีต้นก็ไม่เฒ่าสิเอามานอนพุ่น
เออ
บัดมื้อสองเสือแม่ก็เฒ่าก็มาพ่นชิม
เออ
ซ้ำมื้อนี้แหละมา
บ่ได้นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกกิน
ก็ถามว่า
หรือว่าข้าวบ่มี
แม่ถามว่าได้บ่เขาก็ได้ค่ะยันได้แต่ปากมันยันบ่ได้เขาบ่
อย่าละเว้าซื่อๆเราบ่ยอมเปรียบขออภัยเนาะ
มานี่แล้วก็บัดมื้อแลงมา
อืม อืม
เมื่อเมื่อเอาเครื่องมาส่งให้ข้อยเด้
อืม
เอาส่งเสื้อพอข้อยก็มาพี่เด้ แม่เอ้ยให้มานอนนำเด้อเพิ่นใจเจ็บ แม่ละว่าหยุดบ่ต้องไป
อืม
ถ้าลูกจะมาเฮือนเดี๋ยวนี้หันอีมันบ่สำบาย แล้วบ่ให้เมื่อที่บ่ให้อยู่พุ่นบ่ให้ไป
อืม
กลับมาคืนอีกเอาเมื่ออีกก็ว่า มันเมื่อนำข่อยกินข้าว ปั้นโถไปสั่งก็หมด
อื
ว่านี่แม่มันจ้ำป้อน
มมันสิไปอยู่เด็กน้อยเนาะกินแต่น้ำ
แม่มัน แม่มัน
บ่จบบ่ดีสะโมนี่
จ้ำป้อน มันบ่กินแล้วก็
เอามาพี่มายังอะนะ
อ่า
โอ้ บ่จบบ่จบเจ้าอันนี้
ใส่สิบ่เห็น เราสิหลักนี่
เนาะ อิหยังกินหยังอันนี้
อยู่หม้อง
อะกุ้ยไม่ซังอันนี้อันนี้บ่กินกับหม่วงมันยังอันนี้คือเขียวเลย
แม่นแจ่ว
มักพริกดิบเอาพริกเอากกอันดิ
คิ้วคักอะดีอันนี้เนาะ
แตงแต่
อื
โอ้โห
ม
ตั้งแต่เม็ดแกงนัว
โอ้คืองามแท้เฮ้ยลืมเบิ่งแน่เฮ้ยฟู
งามใส่
ป้างามเสร็จตั้งอีกฮะ
เบิ่งเดียวนี่ได้ เบิ่งเดียวนี่ได้
งามมือเดียว
เบิ่งเดียวอะ
โอ้เบิ่งเดียว
เด้
เบิ่งเบื้องนั้นไปใช้โอ้พวกนี้หาย
พอแค่วแห้งอยู่เนาะ
โอ้ยสะโมยเนาะ
ให้เอ้ยกินแน
เอาเอาเบิ่งไป่เอาเครื่องมาให้ก็เด้อล่ะเด้อเอาพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ซื้อมีไข่นม
โดย
แล้วก็เอลซี่มาให้น้องอ่านี่ละฮัสลีกับน้องมน
โดย
แบ่งกันกินเลยล่ะเด้อ
โดย
เออก็เป็นทางยายพังไทยคือเก่าเพิ่นที่เคยช่วยมาแหละมีตัวเอ้ย
แม่น
เออเลยล่ะเด้อเฮ้ดีใจบ่
สาธุ
ฮะ เงินสองแสน
มันขวัญยืน
ส่วนที่เหลือเนาะอ่า
โดยอ่ะได้หับแล้วบัดนี้ได้หับแล้วบัดนี้ฮะได้หับเด้เด้พ่อใหญ่เอ้ยเป็นใจดีนี่สาธุเป็นเมตตาสงสารของแม่ตู้นี่หอบหอบให้ถึงเป็นความคิดอย่าได้ความไข่อย่ามีเป็นโฮมโฮมใช้ให้ลูกให้หลานเด้อดูแลแต่กันต่อไปนี่ก็ดี
โดยเนาะอ่ะโอ้ยพรให้ไม่ตู้แล้วลูก
อืม พรนะว่าลูก
ให้ยายดู
ยา
ให้เว้าเป็นอยู่บ่
โอ้สนอเป็นสะพานบุญกับความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีสนอเด้อไปทางใดก็ให้ตำรวจปลอดภัยขึ้นเรือลงใต้ก็ให้สุขให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อเด้อต่อหน้าไปนี่นา
แม่ยาย โดย โดยสาธุเนาะ
<laughs>
อ่ะพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
ฮ่าเอาไว้กินบาทนี่แบ่งกันเด้อ
อืม โดย แบ่งแล้วนี่แบ่งแบ่งแล้วดิ
เออ เอาจังใดก็มีหยังไรพี่น้องเอ้ยทางสนองก็สิได้กลับบาทนี่เนาะอ่ะสำหรับที่นี่ก็อ่ะสบายดีพี่ตัว
แม่ กินแต่น้ำ โดยสบายด
โดียสบายดีอ่ะโอเคพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางสนองก็เอาข้าวนมเนาะเอลซี่นมเด็กตาซอยแล้วก็เป็นไข่มีเนาะพี่น้องเนาะและเงินจำนวนสองแสนเนาะให้มอบให้ทางแม่ของทางสาวโมพี่พี่น้องเอ้ยก็เป็นทางแม่ใจดีเช่นกันเนาะอ่ะจังใดก่อนอื่นก็ทางสนองก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางแม่เด้อเนาะขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีปราศจากโรคโรคภัยไข้เจ็บเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงเด้อเนาะอ่ะสาธุพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี เช่นกันเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังอ่าแรงใจเนาะพี่น้องเอ้ยพอมีกำลังใจสู้ต่อเนาะโดยก็ขอให้ทุกๆท่านจงมีแต่ความเจริญและก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเด้อเนาะจังใดเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางสนวนก็ขอให้บุญคำนำสู่ของทาน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังหวังและความตั้งใจทุกทุกท่านเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะเหาะหอบหอบเข้าบ้านบัดนี้ ไปหาเฮือนบ่เห็นหอบมาพี่อีกพี่น้องเอ้ยก็พอดีเจอเพิ่นพอดีเนาะก็ได้มอบให้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็ทางสนองก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อหน้าหรือว่าคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี